อย่างตัวนี้รุ่น Loaf อีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆนะตอนนี้นะ ตอนนี้ก็คือสั่งของเราสองมาแล้ว ต้องการโซฟาแบบเน้นความมินิมอลอาจจะไม่ได้เน้นฟังก์ชันอะไรเยอะ ไม่ได้เน้นแบบว่าปรับเก็บของได้ดึงเก๊ะได้ ไม่มีตัวนี้ไม่มีเลย แต่เขาออกแบบมาได้ลงตัวมากๆครับ ด้วยการทำเป็นแบบ L shape ที่มีการแยกกันได้ของ สอง ชิ้นเนี้ยแบบว่าไม่ได้หนักมากด้วยนะ สามารถปรับกันได้ง่ายเนี่ย และอีกหนึ่งอย่างที่ออกแบบมาได้ดีมากๆ คือโต๊ะตัวนี้ฮะ โต๊ะเป็นรูปตัว L แบบนี้ โต๊ะมันจะเป็นรูปตัว L แบบนี้นะครับ ข้อดีคืออะไร ข้อดีคือรุ่นนี้เนี่ยผมสามารถจะดันตัวนี้ออกไปนะครับ แล้วเอาโต๊ะตัว L ตัวนี้สอดเข้ามาไว้ตรงกลาง ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งได้ ปรับได้หลากหลายรูปแบบ หรือพี่จะเอาโต๊ะตัวนี้ไว้ริมสุดฝั่งนี้นะครับ ขออภัยที่ไม่ได้ทำให้ดูเพราะว่าหนักแล้วก็พื้นที่เล็ก <laughs> เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมทำคลิปทำให้ดูเลยว่าปรับได้หลายรูปแบบยังไงบ้างนะครับ L ตัวนี้เห็นไหมมันสามารถโค้งเข้ากับตรงนี้ได้พอดีเลย นี่มันก็จะเป็นอยู่ L ตรงนี้ ซึ่งทำออกมาแล้วสวยงามลงตัวมาก หรือจะเอาตรงนี้เข้ามุมฝั่งนี้ก็ได้ ไอ้สิ่งที่ทำออกมาได้ดีมากๆ คือตัวนี้ที่ทำมาคู่กับตัวโซฟาเนี่ยออกแบบมาได้อย่างลงตัวมากๆครับทำให้แม้จะไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรเยอะแยะ แต่ว่าในเรื่องของการใช้งานเนี่ยสามารถปรับได้หลากหลายรูปแบบเช่นเดียวกับพวกโซฟาหลายๆแบบเลยนะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ก็นั่งสบายมากๆเช่นเดียวกันด้วย เน้นจะมีความเตี้ยมีความมินิมอลหน่อยนะ ไม่สูงมากนะครับสำหรับใครต้องการโซฟาแบบที่ไม่สูงมาก หลายๆคนมองหาอยู่นะครับ โซฟาที่ไม่สูงมากมีดีไซน์ที่แบบมินิมอลแบบนี้เนี่ยมาที่นี่ได้เลย เรามีการรับประกันโครงสร้างให้ถึง สิบ ปีเต็มนะครับ พวกนี้เป็นโครงสร้างไม้พวกไม้สะเดานะครับ รับประกันให้เต็ม สิบ ปี แล้วก็ที่สำคัญราคาดีมากๆด้วย อย่างตัวรุ่น Loaf เนี่ยปกติแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท อันนี้คือราคารวมรวมโต๊ะนะ เพราะว่าโต๊ะเนี่ยถ้าขายแยกของผมเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท อันนี้เป็นโต๊ะพวกไม้วอลนัทนะ แข็งแรงนะฮะ ถ้าต้องการแบบแข็งแรงทนทานตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีนะครับ ตัวโซฟาเองก็แข็งแรงนะ นี่แข็งแรงทนทานครับ แล้วมีความนุ่มมีความเด้งของตัวโซฟา ใครต้องการแบบสัมผัสดีๆ ก็มีมาดูได้ที่สาขาเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ทำโปรโมชั่นดีมากจาก สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย วันนี้เราทำโปรโมชั่นลดเหลือเพียง สามหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ แถมโต๊ะด้วย นี่